เทคนิคการอ่านหนังสือ แค่วันละหน้าสร้างปาฏิหาริย์ได้ หนังสือหนึ่งเล่มอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปทั้งชีวิต ประโยคนี้อาจจะฟังดูเวอร์ไปสักหน่อยนะครับ แต่สำหรับคนที่เคยเปิดหนังสือดีๆ แล้วรู้สึกว่าโลกทั้งใบมันเปิดกว้างขึ้น คุณคงเข้าใจดีว่าความสุขจากการอ่านมันลึกซึ้งขนาดไหน ดังนั้นการอ่านหนังสือจึงเป็นอีกหนึ่งโลกทัศน์ที่เราไม่ควรมองข้ามกันนะครับ วันนี้จะเอาเทคนิคการอ่านหนังสือมาฝากเราชาวเกษียณกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าคนไทยอ่านหนังสือกันมากน้อยกันเท่าไหร่ มีข้อมูลเกี่ยวกับสถิติการอ่านหนังสือของคนไทยโดยรวมนะครับ แยกตามเพศและอายุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และอาจจะมีข้อมูลจากหลายแหล่งที่ให้ตัวเลขแตกต่างกันไป อย่างไรก็ตามจะขอสรุปข้อมูลที่น่าสนใจจากผลสำรวจต่างๆ ที่มีการเผยแพร่ในช่วงเวลาล่าสุดนี้นะครับ ภาพรวมการอ่านหนังสือของคนไทย เวลาเฉลี่ยในการอ่าน ผลสำรวจล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าคนไทยมีพฤติกรรมการอ่านหนังสือทุกชนิด โดยรวมนะครับ รวมถึงหนังสือเล่มและหนังสืออีบุ๊กด้วย โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงต่อวัน หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม นาที ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงนะครับ สูงกว่าความเข้าใจเดิมที่ว่าคนไทยอ่านหนังสือน้อยมาก ส่วนอัตราการอ่านนะครับ สัดส่วนของผู้ที่อ่านหนังสือทุกวันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนการอ่านต่อเล่มต่อปี ข้อมูลจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าคนไทยอ่านหนังสือเฉลี่ยประมาณ แปด เล่มต่อคนต่อปี อย่างไรก็ตามข้อมูลนี้อาจจะรวมถึงการอ่านหนังสือเรียนและหนังสืออื่นๆด้วยนะครับ และไม่ได้แยกนะครับ เฉพาะการอ่านเพื่อความรู้หรือความบันเทิง แต่น้อยมากนะครับ ถ้าจะเทียบถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์หรือเวียดนาม ที่มีการอ่านหนังสือกัน ห้าสิบถึงหกสิบ เล่มต่อคนต่อปี การอ่านหนังสือแยกตามเพศและอายุ ข้อมูลอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับ ของแต่ละสำรวจ ความแตกต่างตามเพศ ในบางการสำรวจจะพบว่าผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะอ่านหนังสือมากกว่าผู้ชายอยู่เล็กน้อย โดยเฉพาะหนังสือประเภทนวนิยายและวรรณกรรม แต่โดยรวมแล้วอัตราการอ่านระหว่างเพศอาจจะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ ความแตกต่างทางด้านอายุ กลุ่มเด็กและเยาวชน สิบสองถึงสิบเก้า ปีมักจะอ่านหนังสือเรียน คู่มือเตรียมสอบมากที่สุด รองลงมาจะเป็นหนังสือการ์ตูน นวนิยาย สำหรับวัยรุ่นและอีบุ๊ก ส่วนกลุ่มคนวัยทำงานอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี มีความหลากหลายในการอ่าน อาจจะมีหนังสือพัฒนาตัวเอง ประวัติศาสตร์ นวนิยาย และอีบุ๊กนะครับ ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป มีแนวโน้มที่จะอ่านหนังสืออีบุ๊กมากขึ้น เนื่องจากสามารถปรับขนาดตัวอักษรได้ได้สะดวก และยังคงนิยมอ่านหนังสือประเภทนวนิยาย สารคดีและประวัติศาสตร์ครับ แต่พอเราอายุมากขึ้น หลายคนกลับรู้สึกว่า อ่านหนังสือไม่ทันใจเหมือนตอนหนุ่มสาวเอาซะเลย อ่านได้ช้าลง หรือพอเริ่มเปิดหนังสือก็เผลอหลับไปทุกที อยากอ่านแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้อย่าเพิ่งท้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการอ่านหนังสือแบบง่ายๆ ทำได้จริงนะครับ การอ่านสำหรับคนวัยเกษียณไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่จำเป็นต้องฝืนนะครับ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ขอแค่เราเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ อย่างการหามุมอ่านที่มีแสงพอเหมาะ ลมพัดเย็นสบาย จิบชาร้อนเบาๆ เปิดหนังสือที่ใช่ แล้วก็อ่านไปทีละหน้าทีละบทนะครับ มีเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ช่วยให้การอ่านกลายเป็นเพื่อนแท้ในวัยเกษียณได้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดบรรยากาศให้ท่านั่ง เทคนิคอ่านแบบค่อยเป็นค่อยไป เลือกหนังสือให้ตรงใจหรือดูแลตัวเองให้พร้อม สำหรับการอ่านหนังสือ มาดูเทคนิคการอ่านแล้วลองนำไปปรับใช้กันนะครับ ข้อหนึ่ง สร้างบรรยากาศการอ่านที่ผ่อนคลาย แต่ไม่ง่วง ลองนึกภาพมุมโปรดในบ้านของเราดูสิครับ อาจจะเป็นเก้าอี้เท้าแขนตัวนุ่มๆ ริมหน้าต่างที่มีแสงสว่างเพียงพอ หรือจะเป็นระเบียงบ้านที่มีลมพัดเย็นสบาย สิ่งสำคัญคือเลือกสถานที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก แสงสว่างเพียงพอครับ ไม่มืดหรือสลัวจนเกินไป เพราะแสงน้อยๆนี่แหละ ตัวการสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกง่วง เลือกเวลาให้พอเหมาะนะครับ ไม่น่าจะเป็นเวลาหลังทานมื้อเที่ยงแน่นอน ส่วนผมจะเลือกหลังภารกิจตอนเช้า แปดโมง เก้าโมงนะครับ ช่วงนี้กำลังดี จัดท่านั่งให้สบาย ลองหาหมอนเล็กๆมารองหลัง หรือวางเท้าบนเก้าอี้เล็กๆ เพื่อให้ร่างกายอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย ไม่เกร็งจนเกินไป การนั่งหลังตรงก็สำคัญนะครับ จะช่วยให้เราไม่ง่วงง่าย อุณหภูมิที่เหมาะสม ห้องที่ร้อนอบอ้าว หรือเย็นจนเกินไปก็ไม่เหมาะกับการอ่านหนังสือนะครับ ลองปรับอุณหภูมิให้พอดีพอดีที่รู้สึกสบายตัว หาเครื่องดื่มเบาๆ เช่นชาร้อนสักแก้ว หรือน้ำเปล่าเย็นๆ ก็จะช่วยให้ร่างกายสดชื่นได้ แต่หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงนะครับ เพราะอาจจะทำให้ง่วงหลังจากน้ำตาลลดลง สอง เลือกหนังสือที่ใช่ในเวลานั้น เหมือนกับการเลือกเพื่อนคุยที่ถูกคอนะครับ การเลือกหนังสือที่ตรงกับความสนใจและอารมณ์ของเราในขณะนั้น ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เคยไปเดินดูหนังสือในแผงไหมครับ บางครั้งครึ่งค่อนวัน หาหนังสือยังไม่ได้สักเล่มเลย แต่บางวัน สิบ นาทีก็ได้ตั้งหลายเล่ม มันเป็นช่วงเวลาด้วยครับว่าเราอยากรู้อะไร เราก็อ่านอันนั้นแหละครับ เริ่มจากเรื่องที่ชอบก่อน ถ้าช่วงนี้รู้สึกอยากผ่อนคลาย ลองเลือกนวนิยายเบาสมอง หรือหนังสือท่องเที่ยวสวยๆ ถ้าอยากเพิ่มพูนความรู้ ลองเลือกหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือเรื่องราวที่เคยสนใจแต่ยังไม่เคยศึกษามาลองอ่านดูนะครับ อย่าฝืนอ่านหนังสือที่ไม่ชอบ ถ้าอ่านไปได้สักพักแล้วรู้สึกว่าเนื้อหาไม่ดึงดูด หรืออ่านแล้วเครียดจนเกินไป ก็ไม่ไม่จำเป็นนะครับ ต้องฝืนอ่านจนจบ ลองเปลี่ยนไปอ่านเล่มอื่นดูก่อนก็ได้นะครับ บางทีเราอาจจะกลับมาอ่านเล่มนั้นได้ในอารมณ์ที่แตกต่างไป หนังสือเสียงเป็นอีกทางเลือกนะครับ ในวันที่รู้สึกเมื่อยล้า ไม่อยากใช้สายตา การฟังหนังสือเสียงก็เป็นวิธีที่ดีในการรับรู้เนื้อหานะครับ แถมยังทำกิจกรรมอื่นๆไปพร้อมกันได้ด้วย เช่นการทำงานบ้านเบาๆ หรือหลับตาพักสายตาไปด้วยได้ เทคนิคที่สาม การอ่านแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่เข้าใจลึกซึ้ง การอ่านหนังสือไม่ใช่การแข่งความเร็วกันนะครับ แต่เป็นการซึมซับเอาความรู้และความเพลิดเพลิน แบ่งการอ่านเป็นช่วงสั้นๆ แทนที่จะตั้งเป้าว่าจะอ่านให้จบภายในวันเดียว ลองแบ่งเป็นช่วงๆ เวลาสั้นๆ เช่นอ่านครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วพักสายตาสักครู่ อาจจะลุกเดินยืดเส้นยืดสาย หรือมองออกไปไกลๆ เพื่อลดความเมื่อยล้าของสายตาได้ จดบันทึกความคิดหรือข้อความที่ประทับใจ การมีส่วนร่วมกับเนื้อหาในการจดบันทึกจะช่วยให้เข้าใจและจดจำได้ดีขึ้น อาจจะใช้ดินสอขีดเส้นใต้ข้อความสำคัญสำคัญ หรือเขียนความคิดเห็นสั้นๆ ลงในสมุดโน้ตด้วยก็ได้ครับ ตั้งคำถามกับเนื้อหาที่อ่าน ลองคิดตามว่าผู้เขียนต้องการสื่ออะไร มีเหตุผลอะไรที่นำมาสนับสนุนแนวความคิดนั้น เราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับประเด็นไหน การตั้งคำถามจะช่วยให้เราอ่านหนังสืออย่างมีวิจารณญาณมากขึ้นครับ ทบทวนสิ่งที่อ่านไปบ้าง หลังจากอ่านจบไปแต่ละช่วง หรือเมื่ออ่านจบทั้งบท ลองใช้เวลาสักครู่ทบทวนเนื้อหาที่อ่านไป อาจจะเล่าให้ตัวเองฟัง หรือสรุปเป็นคำพูดง่ายๆ หรือเขียนถึงความเข้าใจของเราไว้ด้วยก็ได้ครับ สรุปข้อสามนี้จะได้ทั้งการอ่านที่ออกเสียง การฟัง การคิด และการเขียนด้วยครับ สี่ ดูแลสุขภาพกายและใจเพื่อการอ่านที่มีประสิทธิภาพ ร่างกายและจิตใจที่พร้อมจะส่งผลดีต่อการอ่านของเราด้วยนะครับ เช่น การพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับอย่างมีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกๆ ที่จะช่วยให้เรามีสมาธิและไม่ง่วงในระหว่างวัน การออกกำลังกายเบาๆ เป็นประจำ การเคลื่อนไหวร่างกายจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ทำให้สมองปลอดโปร่ง การทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนักๆ ก่อนอ่านหนังสือ เพราะจะทำให้ร่างกายใช้พลังงานในการย่อยอาหารมากขึ้น และจะรู้สึกง่วง หากิจกรรมผ่อนคลายความเครียด ความเครียดอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการมีสมาธินะครับ ลองหากิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ เช่น การทำสมาธิ ฟังเพลง หรือการทำงานอดิเรกต่างๆ ก็ได้นะครับ นั่นคือเทคนิคง่ายๆ ในการนำมาปรับใช้กับตัวเองนะครับ เพื่อการอ่านหนังสือที่มีคุณภาพ สิ่งดีๆที่ได้อย่างมากมายจากการอ่านหนังสือก็คือ ข้อแรกเสริมสร้างความรู้และสติปัญญา หนังสือเป็นแหล่งความรู้ ข้อมูลและประสบการณ์ต่างๆ การอ่านช่วยให้เราได้รับความรู้ใหม่ๆ พัฒนาความคิดวิเคราะห์และเพิ่มพูนสติปัญญาได้ พัฒนาทักษะทางด้านภาษา การอ่านช่วยให้เราคุ้นเคยกับคำศัพท์ต่างๆ สำนวนและไวยากรณ์ที่หลากหลาย ทำให้ทักษะการอ่านและการเขียน และการสื่อสารของเราพัฒนาขึ้น อันนี้จริงนะครับ ผมเห็นกับตัวเองมาแล้ว พอหันมาอ่านหนังสือก็เห็นคำศัพท์ใหม่ๆเยอะเลย เป็นการกระตุ้นการทำงานของสมอง การอ่านเป็นเหมือนการออกกำลังกายให้สมอง ช่วยกระตุ้นกระบวนการคิด ความจำ และลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ได้ ช่วยลดความเครียดและสร้างสมาธิ การจดจำอยู่กับเนื้อหาในหนังสือช่วยให้จิตใจสงบลง และลดความกังวลและฝึกสมาธิได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เปิดโลกทัศน์และสร้างจินตนาการ หนังสือพาเราไปสู่โลกและประสบการณ์ที่หลากหลาย ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และกระตุ้นจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เป็นการพัฒนาความเข้าใจผู้อื่น การอ่านเรื่องราวของตัวละครและสถานการณ์ต่างๆ ช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของผู้อื่นได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ ผลจากการอ่านหนังสือนานๆก็มีข้อเสียอยู่บ้าง แต่เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เช่น อาจใช้เวลานาน การอ่านหนังสือบางเล่มอาจต้องใช้เวลานานและความอดทนพอสมควร แต่พออ่านจบมันก็คุ้มค่าครับ อาจทำให้ไม่ล้าสายตา การอ่านหนังสือเป็นเวลานาน โดยเฉพาะในที่แสงสว่างไม่เพียงพอ อาจทำให้สายตาเมื่อยล้าได้ อาจมีข้อจำกัดด้านการเข้าถึง หนังสือบางเล่มก็หายาก หรือมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ อาจต้องใช้พื้นที่ในการจัดเก็บสำหรับหนังสือที่เป็นเล่มนะครับ อาจต้องใช้พื้นที่ในการจัดเก็บหากมีจำนวนมาก เป็นยังไงบ้างครับ การอ่านหนังสือในวัยเกษียณ อาจจะไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันกับใครนะครับ แต่เป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้กับตัวเอง เติมเต็มความสุขและรักษาสุขภาพสมองให้แข็งแรง เทคนิคที่ผมนำมาฝากนี้เป็นเพียงแนวทางเล็กๆน้อยๆ ลองนำปรับไปใช้ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเอง และความชอบของคุณผู้ชมทุกคนดูนะครับ ถ้าได้ผลยังไงลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ ขอให้มีความสุขกับการอ่านหนังสือครับ สวัสดีครับ